คือคุณจ๊อบค่ะหนึ่งในห้าคนบนเรือนะคะ เมื่อวานก็เดินทางไปที่สภ.นนทบุรีเช่นกันนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ
แต่ทั้งนี้นะคะ คุณจ๊อบนี่คนนี้นี่กลับกันกับคุณกติกเลยค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
เอาเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยเป็นการเดินทางนะคะ เข้ามาพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีค่ะ พร้อมทนายความส่วนตัว เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ทำลายพยานหลักฐาน และข้อหาพรบเดินเรือมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ ซึ่งคุณจ๊อบก็ไม่เครียดนะคะ กับการถูกแจ้งข้อกล่าวหาในครั้งนี้ และทนายความของคุณจ๊อบก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าวันนี้มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทั้งสองข้อหา ซึ่งจ๊อบก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
อืม
ยืนยันนะคะว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด ขั้นตอนหลังจากนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ วันนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว เพราะมาตามหมายเรียก โดยพนักงานสอบสวนนัดให้มารายงานตัวอีกครั้งก็คือวันที่
ค่ะ
สิบเก้า เมษายนนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ
อืม
ส่วนคุณจ๊อบก็ตอบเพียงสั้นๆว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ได้มีความเครียดหรือว่าความกังวลอะไร วันนี้ที่เข้ามาก็เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้น แล้วก็ยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันกับคุณกระติกด้วยค่ะ